ครับสวัสดีครับผมก็ศักดิ์พรหมเผ่านะครับ ที่อยู่โคกหนองนาก็ เลขที่ห้าสิบห้าหมู่ที่สี่บ้านไม้หลวงนะครับ ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับเนาะ ปัจจุบันเป็น เกษียณอายุจากราชการแล้วนะครับ ตอนนี้อายุห้าสิบแปดปีนะครับจบการศึกษาปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์จากมสธนะครับแล้วก็ ปริญญาโทรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจากม.รามคำแหงนะครับเนาะ ครับสำหรับแรงจูงใจในการทำโคกหนองนานะครับ หลักๆคือตัวเองเนี่ยชอบการเกษตรตั้งแต่เด็กนะครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ขุด ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นโคกแล้วก็เป็นเป็นสระมาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากมี มีโครงการโคกหนองนานะครับก็เลยเข้าร่วมโครงการนะครับเมื่อปีสองห้าหกสี่นะครับเนาะ เข้าอบรมเมื่อ เดือนธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ สำหรับ ที่โคกนะครับปกติตอนนี้หลักๆที่เราปลูกก็คือ ผลไม้ที่เราชอบก็คือต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะแล้วก็ ฝรั่งกิมจูนะครับตอนนี้ มะพร้าวน้ำหอมมีประมาณร้อยกว่าต้นนะครับฝรั่งประมาณห้าถึงหกสิบต้นนะครับนะฮะสำหรับที่หนอง ของเรานะครับตอนนี้เลี้ยงปลาหลักๆก็คือปลานิล แล้วก็ปลาบึกปลาสวายปลาดุก ครับปลาทับทิมนะครับ สำหรับคลองไส้ไก่แล้วก็ยังมี เลี้ยงปลานิลเป็นหลักนะครับเนาะ สำหรับที่นาของเราตอนนี้ หลังจากที่นาเราประสบปัญหามัน ไม่ได้ผลผลิตนะครับเราก็เลยปรับให้เป็น สระเล็กๆตื้นๆเพื่อ ในการเลี้ยงปลานิลเป็นหลักนะครับเนาะ นะฮะ สำหรับฐานนะครับที่ ที่ของโคกหนองนาของหมอศักดิ์นะครับก็มี ฐาน คนติดดินนะครับเนาะ ก็คือ การทำให้ดิน ดีขึ้นนะครับ ฐานรัก รักน้ำนะครับโดยการ การจัดทำเลี้ยงแหนแดงเพื่อเป็นอาหารปลาแล้วก็ เป็นปุ๋ยสำหรับนาข้าวนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ ในการทำ ถ่านนะครับการเผาถ่านจากเตาครับ การห่มดินนะครับ การทำให้ดินดีขึ้นนะครับเนาะ สำหรับ ผลผลิตที่จากจากโคกหนองนาเรานะครับ นอกจากจะมีผลไม้จาก มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็ยังมีฝรั่งกิมจู นะครับ แล้วก็มีปลานิลแปรรูป เช่นปลานิลแดดเดียวเป็นต้นนะครับเนาะ ครับ สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ก็มีการอบรม ของพัฒนาชุมชนนะครับ ของเกษตรและก็ทุกหน่วยงานที่ที่เราสนใจนะครับ เช่นการอบรมเกี่ยวกับเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ เกษตรเกษตรเชิงอนุรักษ์ การ ทำเป็นแปลงใหญ่ต่างๆนะครับเนาะ สำหรับแผนในอนาคตนะครับ อยากจะทำที่ตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ นอกจากนี้อาจจะ ปรับเป็นเป็นเหมือนกับโฮมสเตย์นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ชอบ ธรรมชาติเนี่ย สามารถมา มาพักแล้วก็มากินมาอยู่แล้วก็มาศึกษาในเรื่องของโคกหนองนานะครับสำหรับแผนในอนาคตของโคกหนองนาหมอศักดิ์รูปเย็นนะครับ ก็ อยากจะปรับที่ตรงนี้นะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงเกษตรนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ได้ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติ การเลี้ยงปลาการ เผาถ่านหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะมีเช่น อาจจะเป็นพิซซ่าเตาถ่านอนาคตนะครับ สำหรับสิ่งที่ทำให้โคกหนองนาสำเร็จ นะครับ ก็คือเรื่องของ การให้เวลาการเอาใจใส่นะครับ ให้ให้ ให้ตัวเองเนี่ยต้อง ต้องทำให้โคกทำให้ดีให้ได้นะครับ แล้วก็ ศึกษาอบรมพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ ให้ได้รับการเรียนรู้อยู่เสมอนะครับ อบรมทุกอย่างนะครับเพราะว่าตอนนี้อาชีพหลักก็คืออบรมนะครับ หมอศักดิ์นี่ขอบคุณครับ